วันนี้เรามาจัดครัวตรงชั้นไมโครเวฟด้วยชั้นครอบไมโครเวฟสำเร็จรูปกันครับ นี่เป็นแบบนี้ เรามาดูตอนสั่งซื้อกันครับ ซื้อจากร้านนี้ gslife ชั้นวางไมโครเวฟชั้นวางคร่อมไมโครเวฟปรับความกว้างและความสูงได้ ก็คือเราสามารถวางบนล่างหรือใส่อะไรก็ได้หรือรับน้ำหนักได้เยอะนะครับแบบนี้ ความยาวที่ปรับได้ก็บวกได้ ไปอีก 24 เซน แล้วก็ปรับความสูงได้ 10 เซนนะครับ หนีบได้แบบนี้ รับน้ำหนักได้ 100 กิโล ป้องกันรอยขีดข่วน กันสนิม อันนี้หลังจากที่ผมใช้จริงก็ใช้ได้นะครับ โอเคเลย ที่ผมซื้อนะครับ ผมซื้อแบบ 2 ชั้นสีดำแล้วก็ขีด A นะครับ มันจะมี 2 ชั้นสีดำ อันนี้จะมีที่วางข้างๆ แต่ของผมจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าเครื่องปรุงผมวางตรง เตาแก๊ส ผมก็เลยซื้อตัวนี้นะครับ ราคาก็ 859 บาท นะครับ เขามีให้เลือกดู สีขาว สีดำ แบบ 1 ชั้น แบบ 2 ชั้น 2 ชั้นก็คือมันจะวางได้ 3 ชั้น อันนี้คือตัวเลือกผมเลือกตัวนี้ไว้ 859 บาท มาดูชิ้นนี้ก่อนนะครับ เป็น 2 ชิ้น ตัวนี้มาเป็นเหล็ก นะครับ แบบ ก็ไม่หนา เบานะครับ เบา แข็งแรงประมาณหนึ่งนะครับ ไม่หนามาก นี่ก็ ตัวโครงชั้นตัวแรกก็จะขยับเข้าออกได้นะฮะ ยังไม่ได้ล็อกนะ ส่วนตัวชั้นนะครับ ส่วนตัวชั้นเนี่ย มันก็อยู่อย่างนี้ เราก็จะมีพวกตะขอตัวนี้นะ ที่ให้ติดอิสระ นี้ประกอบเสร็จแล้ว ไม่ถึงขนาดแบบเหล็กหนานะ แต่ว่าก็แอบแข็งแรงอยู่นะครับ ตัวชั้นปรับได้นะครับ 1 ระดับ 2 ระดับ ข้างบนก็ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ ตัวนี้ นะครับ เราก็ยืดเข้ายืดออกได้ตามที่เราต้องการ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้แข็งแรงแข็งแรงอยู่อันนี้ แข็งแรงอยู่นะครับ แล้วก็ข้างหลัง ตัวนี้มันกลับไปกลับมาได้นะครับ ถ้าต้องการ เพราะว่าซี่ตัวนี้จะได้บังของ ครับ นี่นะครับ อันนี้สภาพที่ใช้อยู่ วันนะครับ ตรงนี้รกเดี๋ยวก็กำลังจะ จัดให้เป็นที่เป็นทางนะครับ ข้างล่างจะใส่เป็นบานตู้ เรามาใส่กัน อันนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ผมหนีบให้เข้ากับตัวไมโครเวฟไปก่อนนะ ยังไม่ถ่างออกมาเพื่อที่ เดี๋ยวเราจะลองปรับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เอาเท่านี้ก่อน